แต่คนเนี่ย
วันนี้ก็มา
เขาเข่ามาแล้วอย่างนี้นะ
ขึ้นฟางกองที่
ใส่ไหนก่อนใส่แม่ก่อนเนี่ย
นี่ตอนนี้เขาเรียกว่าอะไรนะ
สวนร้อยปี
ฮะ
อะไรกินยังไม่เบื่อนี่ ศูนย์ร้อยปี
ศูนย์ร้อยปีเนี่ย ครับ ต้องนำฟางกองออกครับเพราะว่าน้ำ น้ำขึ้นครับ นี่ครับ น้ำปิ่มๆเลยครับ ฟางที่อัดไว้ครับ ก็
อยากทำงานก่อนเนาะ
น้ำจะน้ำจะถึงกองฟางครับต้องนำฟางออกก่อน
ดูใกล้ๆฟางเนาะ
นี่ครับ น้ำ ใกล้จะ
ให้เห็นชัด
ใกล้จะถึงกองฟางครับเหลือประมาณสักคืบหนึ่งครับ อันนี้เป็น เป็นแม่น้ำ อันนี้ อันนี้เขาเรียกแม่น้ำอะไรเนี่ย
อันนี้อันนี้เออ อันนี้ ของ ของยี่สิบสอง
คลองยี่สิบสองไหม อันนี้ตอนนี้อยู่ที่คลองยี่สิบสองครับ
โอ้คัดกันคักเลยแล้ว
คลองยี่สิบสอง กองฟางตอนนี้ก็กองไว้ ประมาณสักสามเดือนแล้วครับตั้งแต่ที่อัดมา
ๆเฮ็ด เฮ็ดเฮ็ดไอเฮ็ดดา
โอ้เห็ดก็ออกครับ เห็ดฟางหรือเห็ดเมา หลังจากที่กองไว้ครับ อาจจะโดนฝน ตอนนี้ต้องต้องคัดออกครับว่าถ้าอันไหนหนูกัด
หนูกัดนะคัดหนูกัด
อันไหนหนูกัด
ไม่ใช่ยืมตะกาวเด้อ
ก็ต้อง คัดออก
ตะกาว
ตอนนี้ก็ กำลังเตรียมตัว จะขึ้นฟางครับ
มีแต่รอยถูกขาด
เดินทางมาจาก พระนครศรีอยุธยาครับเดินทางมาจากบางบานมาช่วยน้องชายครับ
นี่ก็เฮ็ดนาย
มาช่วยน้องชายขึ้นฟางฟางกองครับ ช่วยน้องชาย ขึ้นฟางกอง เพราะว่าต้องรีบนำฟางออก เร็วๆเลยครับน้ำขึ้นครับ เมื่อก่อนเขาบอกว่าน้ำขึ้นให้รีบตักครับแต่ว่าตอนนี้น้ำขึ้นให้เอาฟางออกครับ เดี๋ยวผมขออนุญาต ทำงานก่อนนะครับ
ก็นี่บันได
เงาะป่าลั่นทุ่ง ขอลาทุกท่านไปก่อนครับสวัสดีครับ